บทที่ หกร้อยสี่สิบเอ็ด จุดอ่อนของติงห้าวอหรือ ฮันหยางเจี้ยนทำได้เพียงใช้กระบี่ในมือปัดป้องมันออกไปเท่านั้น หากกระบี่หายวับไปอย่างรวดเร็ว เสียงเคร้งคอร้างดังขึ้นเล็กน้อย กระบี่เล่มยาวสองเล่มปะทะเข้าหากัน กระบี่ในมือฮันหยางเจี้ยนถูกปัดกระเด็นออกไปก่อนจะแอตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงกลางอากาศ วุบ ฮันหยางเจี้ยนกระอักเลือดออกมาอึกใหญ่ขณะที่ร่างของเขาลอยถอยหลังไปด้วยสีหน้าตะลึงงัน เป็นไปได้ยังไงกัน ดูเหมือนนะว่าติงห้าวจะไม่ได้ตามชายชราไป เด็กหนุ่มได้แต่ส่ายหน้าด้วยความผิดหวัง ดูเหมือนนะว่าข้าจะประเมินสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ไว้สูงเกินไปสินะ ข้าไม่ต้องใช้ถึงสามกระบวนท่าเลยด้วยซ้ำ แค่ครั้งเดียวก็เอาชนะเจ้าได้แล้ว ฮันหยางเจี้ยนพยายามจะทรงตัวขณะที่ส่งเสียงคำรามด้วยความไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เป็นไปไม่ได้ เจ้าโกงข้า เพลงกระบี่เมื่อกี้นี้มันอะไรกัน สำนักพินิจกระบี่มีกระบวนท่าที่ซับซ้อนแบบนี้อยู่ด้วยหรือ เจ้าคงจะไม่ยอมแพ้จะกว่าจะหมดหวังสินะ ติงห้าวอลูบกระบี่ในมือด้วยท่าทางพึงใจก่อนจะพูดอย่างเสียดสี เพลงกระบี่ของข้าก็คือทักษะพื้นฐานที่ทุกคนในสำนักพินิจกระบี่ต่างเชี่ยวชาญกันไงล่ะ เป็นกระบวนท่าระดับล่างที่ดีที่สุดของสำนัก พูดจบเด็กหนุ่มก็ก้มลงมองฝูงชนที่ด้านล่างและถามขึ้น ใครจะพิสูจน์ให้ตาแก่นี่เห็นได้บ้าง ศิษย์สำนักพินิจกระบี่หลายร้อยคนพากันตะโกนด้วยความตื่นเต้นและแสดงกระบวนท่ากระบี่นภาเสาวคนตามด้วยกระบี่แสวงจันทราอย่างพร้อมเพรียงกัน ทุกคนเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันอย่างไร้ที่ติ เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้ฝึกทักษะนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ใช่แค่เป็นการเลียนแบบท่าทางของติงห้าวอเมื่อสักครู่นี้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าท่าทางของทุกคนอาจไม่ได้งดงามและผ่าเผยเท่ากับเด็กหนุ่ม แต่ก็ดีพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ติงห้าวอได้แสดงเมื่อครู่นี้เป็นกระบวนท่าของสำนักพินิจกระบี่จริงๆ ศิษย์สำนักพินิจกระบี่นั้นไม่มีใครคาดคิดเลยว่ากระบวนท่าที่เป็นพื้นฐานที่สุดของพวกเขาจะทรงพลังได้ถึงเพียงนี้ อีกทั้งไม่มีใครคาดคิดเลยว่าติงห้าวจะใช้มันเพื่อต่อกรกับกระบวนสังหารของสำนักใหญ่ในดินแดนทางเหนือได้อย่างง่ายดายเช่นนั้น เพลงกระบี่ของสำนักเรามีพลังถึงขนาดนี้เชียวหรือ หรือว่าพวกเราแค่ไม่ได้ฝึกมันจนเข้าใจอย่างถ่องแท้เองงั้นเหรอ ข้าไม่เคยรู้เลยว่าทักษะกระบี่ของสำนักเราจะทรงพลังได้ขนาดนี้ ทุกคนต่างตื่นเต้นกันยกใหญ่ หลังจากผ่านหายนะครั้งใหญ่ศิษย์สำนักพินิจกระบี่ก็ต้องการกำลังใจที่ช่วยให้พวกเขากลับมามั่นใจได้อีกครั้งและด้วยเหตุนี้ติงห้าวอจึงเลือกที่จะใช้เพลงกระบี่พื้นฐานเพื่อสังหารฮานหยางเจี้ยนและคนอื่นๆได้อย่างง่ายดายในชั่วพริบตาเมื่อต้องแสดงทักษะต่อหน้าเพื่อนศิษย์ทั้งหลายที่ต้องผ่านความเจ็บปวดและทรมานมาอย่างสาหัสเด็กหนุ่มจะต้องทำให้ทุกคนเห็นให้ได้ว่าสำนักพินิจกระบี่ไร้เทียมทานได้เพราะอะไรเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าสำนักมีศักยภาพที่ไม่ด้อยไปกว่าใครๆการคืนความมั่นใจให้กับสำนักหลังจากผ่านพ้นภัยพิบัติมาได้นั้นอาจเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นได้ไม่เร็วนักแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรแล้วพลังของติงห้าวอเพียงคนเดียวก็เทียบกันไม่ได้กับพลังของคนทั้งสำนักอยู่แล้ว เด็กหนุ่มหวังจะเตือนใจศิษย์ผู้ภักดีและกล้าหาญทุกคนของสำนักพินิจกระบี่ว่าทักษะการต่อสู้และการฝึกวิทยายุทธของสำนักนั้นทรงพลังมากเหลือเกินและยังคงมีประสิทธิภาพอีกมากมายที่พวกเขาจะต้องค้นหาต่อไปอีกทั้งสำนักใหญ่ทั้งหลายในหัวเมืองอื่นๆนั้นก็ไม่ได้ไร้เทียมทานอย่างที่ทุกคนจินตนาการไว้อีกด้วย กระบวนท่าพวกนั้นเป็นของสำนักพินิจกระบี่ทั้งหมด ติงห้าวอเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากหายนะครั้งนี้ผ่านพ้นไปและพวกเขาได้รับชัยชนะกลับมาแล้วศิษย์สำนักพินิจกระบี่จะต้องรู้สึกเหนือกว่าสำนักอื่นๆในหัวเมืองเหมันได้อย่างแน่นอนทุกคนจะสามารถมองออกไปได้ไกลกว่าหัวเมืองเหมันหรือดินแดนทางเหนือและไม่ต้องหวาดกลัวสำนักใหญ่อื่นๆอีกต่อไป ความมั่นใจ ความมั่นใจถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งของสำนัก ฮันหยางเจี้ยนกำลังตะลึง เขาไม่เข้าใจเลยว่าเพลงกระบี่ที่แสนธรรมดาซึ่งทุกคนต่างก็รู้จักจะสามารถต้านทานกระบวนสังหารกระบี่ผ่าสวรรค์ของเขาได้อย่างไร นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ถึงอย่างนั้นชายชราที่ผ่านการฝึกวิทยายุทธมาอย่างลึกซึ้งและมีดวงตาที่เฉียบคมก็ยังสังเกตเห็นสิ่งที่เหมือนจะเป็นจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มในชุดสีฟ้าคนนี้จะแสดงกระบวนท่าที่แสนจะธรรมดาแต่ความเข้าใจในเพลงกระบี่ของเขากลับอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเหนือจินตนาการไปแล้วต่อให้กระบวนท่านั้นจะธรรมดาแค่ไหนเมื่อเด็กหนุ่มคนนี้หยิบยกมันมาใช้ ทุกกระบวนท่าก็จะทรงพลังขึ้นในทันที การเคลื่อนไหวของเขาช่างทรงพลังเหลือเกิน เป็นการเคลื่อนไหวที่สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง ช่างเป็นทักษะที่น่าเกรงขามจริงๆเด็กหนุ่มคนนี้เป็นอัจฉริยะที่เกิดมาเพื่อใช้กระบี่อย่างแท้จริง หากทักษะที่น่าประทับใจนี้ได้เป็นที่รู้จักแล้วล่ะก็สำนักใหญ่ๆทั่วทั้งดินแดนทางเหนือจะต้องพากันมาแย่งตัวติงห้าวอกันอย่างแน่นอนแล้วสำนักพินิจกระบี่ที่เป็นสำนักบ้านนอกไร้ตัวตนแห่งนี้ ทำไมถึงสามารถดึงดูดอัจฉริยะที่เก่งกาจพอที่จะร่วมเป็นศิษย์ของตำหนักเหมันสวรรค์ได้กันเล่า ไม่แปลกเลยที่หนิงหูเซี่ยวต้องตายด้วยฝีมือของเด็กหนุ่มคนนี้ ชายชราพลันรู้สึกว่าสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ของเขาได้ตัดสินใจผิดพลาดไปอย่างใหญ่หลวง ค่าของผลึกแก้วที่ถูกเก็บอยู่ใต้ผาหลังเทือกเขาพินิจกระบี่แทบจะเทียบไม่ได้กับเด็กหนุ่มตรงหน้าเลยด้วยซ้ำ การเลือกที่จะเก็บผลึกแก้วไว้แทนที่จะให้ความสนใจกับอัจฉริยะที่แข็งแกร่งคนนี้นั้นช่างน่าอายยิ่งนัก และเมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้ เขาก็ไม่มีทางที่จะกำจัดติงห้าวอออกไปได้อีกแล้ว ฮันหยางเจี้ยนยังคงต้องการที่จะพูดบางอย่างเผื่อว่าจะเป็นโอกาสให้ทดแทนในสิ่งที่ได้เสียไปบ้าง และในตอนนั้นเอง คือบอ ติงห้าวอพลันยกมือขึ้นและกระบี่เหล็กกล้าในมือของเขาก็พุ่งปราดออกไปราวกับสายฟ้า เสียงหวีดหวิวดังสนั่นขึ้นฮันหยางเจี้ยนที่อยู่ไกลออกไปไม่มีเวลามากพอที่จะหลบจึงถูกจ้วงแทงเข้าเต็มแรงที่บริเวณจุดตันเถียนล่าง ร่างของชายชรากระเด็นออกไปพร้อมกับกระบี่และถูกปักไว้กับกำแพงหินทันที ฮันหยางเจี้ยนคำรามขึ้นอย่างสิ้นหวังราวกับปีศาจร้ายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส อากกจุดตันเถียนของข้า เจ้า นี่เจ้าทำลายจุดตันเถียนของข้า หากจุดตันเถียนของผู้ฝึกยุทธคนใดถูกทำลาย นั่นแปลว่าเมล็ดพันธุ์แห่งลมปราณของก็จะแตกกระจายออกไปและพลังทั้งหมดก็ถูกทำลายไปด้วยเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นติงห้าวอก็ได้โจมตีอย่างระมัดระวังและเลือกที่จะไม่ฆ่าชายชราในทันที ข้าได้บอกไว้แล้วว่าใครบางคนจะเป็นคนลงมือฆ่าเจ้า ก่อนที่เวลานั้นจะมาถึง ข้าก็จะให้เจ้าต้องทรมานสักหน่อยแล้วกัน เด็กหนุ่มอยากเก็บฮันหยางเจี้ยนไว้ให้หลี่หลานเป็นคนกำจัดด้วยตัวเอง มีเพียงการแก้แค้นจากลูกชายแท้ๆของหลี่เจี้ยนอี้เท่านั้นที่จะทำให้เจ้าสำนักผู้โอบอ้อมอารีได้จากไปอย่างสงบสุขได้ และติงห้าวอเองก็เชื่อว่าหลี่หลานจะต้องคิดเช่นเดียวกับเขาอย่างแน่นอน ฝูงชนที่ด้านล่างพากันส่งเสียงสนับสนุนกันอีกยกใหญ่ หือไอ้หนูเจ้าข้ามาพอหรือยังละทีนี้พอใจแล้วหรือยัง ชายชราไม่ได้สนใจฮันหยางเจี้ยนที่กำลังดิ้นทุรนทุรายแต่อย่างใด เขาหันมามองติงห้าวอและส่งยิ้มให้ ทีนี้เราจะคุยกันได้หรือยัง อย่าเสียเวลาเลย ติงห้าวอไม่พูดอะไรอีกเขาหายวับไปและปรากฏกายขึ้นประชิดชายแก่คนนั้นพร้อมกับเหวี่ยงหมัดเข้าใส่เต็มแรง นี่เจ้า ชายชราปัดป้องการโจมตีที่เข้ามาอย่างรวดเร็วขณะที่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที ตูม ร่างนั้นถูกส่งกระเด็นออกไปไกลกว่าสามจ้างงอ ไม่น่าอับอายเท่าไรเลยสำหรับการเป็นยอดฝีมือขั้นจักรพรรดิยุทธ ติงห้าวอปล่อยหมัดออกไปอีกครั้งด้วยสีหน้านิ่งสนิท พลังที่แข็งแกร่งพวยพุ่งออกมาและก่อตัวเป็นกำปั้นขนาดใหญ่ขึ้นกลางอากาศ ภาพของกำปั้นนั่นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแอละมานดูประณีตราวกับว่าถูกทำขึ้นโดยช่างฝีมือชั้นยอด จุดจุดจุด หมัดขนาดใหญ่พลันระเบิดขึ้นและแหวกอากาศบริเวณนั้นออกในทันที ชายชราที่เห็นภาพตรงหน้าจึงวาดนิ้วมือและส่งปราณกระบี่ออกไปเป็นการตอบโต้ ตุ้มมอ กำปั้นของติงห้าวอปะทะเข้ากับปราณกระบี่อย่างแรงก่อนจะสลายหายไปในอากาศและทำให้เกิดลมหวนพัดผ่านไปอย่างรุนแรง พ่อหนุ่มพลังของเราสองคนนะเทียบเท่ากัน เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ชายชราหรี่ตา ข้าเป็นผู้อาวุโสจากสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ ในสำนักนะยังมีปรมาจารย์แบบข้าอีกหลายคน เจ้าเองก็แข็งแกร่งมากกว่าคนรุ่นเดียวกันอยู่มาก แต่ก็ยังอ่อนแอนักเมื่อต้องเผชิญกับสำนักใหญ่ๆอย่างสำนักของข้าข้าแนะนำให้เจ้าหยุดซะและมาคุยกับพวกข้าก่อนจะดีกว่า ไม่มีอะไรต้องคุยกัน ท่านจะตายอยู่แล้วและสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ก็จะถูกล้มล้างไปด้วยเช่นกัน ติงห้าวอหายวับไปก่อนจะแสดงเจตจำนงแห่งกระบี่ออกมาอีกครั้ง ชายชราหลบหลีกทุกการโจมตีด้วยสีหน้าดูแคลน ยอดฝีมือในขั้นจักรพรรดิยุทธนั้นมีความสามารถในการหลบหลีกที่ว่องไวกว่าปกติและสามารถเลี่ยงเจตจำนงแห่งกระบี่ได้ ซึ่งหากพลังที่ว่าไม่สามารถโจมตีเป้าหมายของมันได้ เจตจำนงแห่งกระบี่ก็จะไม่แสดงพลังที่แท้จริงของมันออกมา ชายแก่ยังคงพยายามโน้มน้าวติงห้าวอต่อไปขณะที่หลบการโจมตีของเด็กหนุ่มอย่างต่อเนื่อง พ่อหนุ่มเจ้าสังหารศิษย์สำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ไปมากแล้วยังไม่พออีกหรือ คนฉลาดนะมักจะปรับตัวตามสถานการณ์นะ ทำไมเจ้าไม่คิดซะว่าเราเสมอกันและเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตรกันเล่า เชื่อข้าเถอะเจ้าจะได้ประโยชน์มากทีเดียว อัญประกาศคู่จุดจุดจุด ถ้าเจ้าเข้าร่วมกับสำนักของเราเจ้าก็จะได้การสนับสนุนและการฝึกอย่างเต็มที่ ส่วนสำนักพินิจกระบี่พวกข้าก็จะสนับสนุนเช่นกันและทำให้มันเป็นสำนักอันดับหนึ่งของหัวเมืองเหมันก็ย่อมได้ถ้าเจ้าต้องการ แบบนี้จะไม่ดีกว่าเราทั้งสองฝ่ายมากกว่าหรือ ไม้ท่อนเดียวไม่สามารถซ่อมอาคารที่พังลงได้หรอก เช่นเดียวกันถ้าวันนี้เจ้าชนะ แล้วเจ้าจะอยู่ต่อไปได้อีกนานแค่ไหนหากไม่มีการสนับสนุน พอพวกข้าส่งยอดฝีมือมาที่นี่อีก พวกเจ้าก็ต้องถูกทำลายอยู่ดี ทว่าติงห้าวอนั้นมีเพียงคำตอบเดียวในใจให้กับคำถามพวกนี้ และนั่นก็คือหมัดของเขานั่นเอง ตุ้ม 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 เด็กหนุ่มโจมตีด้วยหมัดของเขาอย่างต่อเนื่อง ชายชราฝ่ายตรงข้ามยิ้มเยือกเย็นและยังคงพยายามข่มขู่ติงห้าวอต่อไป ไอ้หนุ่มข้าไม่ใช่คนที่มีความอดทนสูงนักนะ ถ้าเจ้ายังไม่หยุด ก็อย่ามาโทษข้าแล้วกันว่าไม่ปราณี ต่อให้วันนี้ข้ายังสังหารเจ้าไม่ได้ เจ้าก็ควรได้รู้จักพลังระดับขั้นจักรพรรดิยุทธซะบ้าง ข้าสามารถทำลายทั้งเทือกเขาพินิจกระบี่นี่และเปลี่ยนมันเป็นทะเลทรายได้เพียงแค่ใจคิดเท่านั้น และนอกจากเจ้าแล้วทุกคนก็จะต้องตายกันหมด ชายแก่คิดว่าตัวเองได้ค้นพบจุดอ่อนของติงห้าวอเข้าแล้ว ทว่า งั้นหรือ ติงห้าวอมองเหยียดและปล่อยหมัดออกไปอีกครั้ง ชายชราปัดป้องกันโจมตีที่เข้ามาด้วยความเดือดดาลในใจก่อนจะหัวเราะขึ้นกล่าวกับติงห้าวอต่อไป เอาละดูเหมือนนะว่าความปราณีคงไม่มีประโยชน์อะไรกับเจ้าสินะ งั้นลองเจอกับพลังระดับขั้นจักรพรรดิยุทธสักหน่อยก็แล้วกัน ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงชายแก่ก็พลันพุ่งเป้าไปหาเหล่าศิษย์สำนักพินิจกระบี่ทันทีเพื่อพยายามบีบให้ติงห้าวอยอมแพ้ให้ได้ ในตอนนั้นเองบางอย่างก็เกิดขึ้น สีหน้าของชายชราเปลี่ยนไป เขาดูตื่นตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว มือที่เขาเคยใช้ปัดป้องกำปั้นนั้นระเบิดออกเป็นเสียงเสียงพร้อมกับเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหว พลังที่ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนกำลังแผ่ไปตามท่อนแขน ในชั่วพริบตานั้น ท่อนแขนตั้งแต่ข้อศอกลงไปก็ถูกระเบิดออกและสลายไปไม่ต่างจากเถ้าธุลีเลยแม้แต่น้อย อาเจ้า ชายแก่กรีดร้องและถอยหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่มีหรือที่ติงห้าวจะปล่อยโอกาสดีงามเช่นนี้ไป เด็กหนุ่มรีบตามชายชราไปติดติดราวกับเงาและปล่อยหมัดใส่เขาด้วยความเร็วแสงอีกครั้ง ติงห้าวอไม่กดพลังเอาไว้อีกต่อไป พลังร่างกายขั้นจักรพรรดิยุทธสองจุดลมปราณปะทุออกมาและพุ่งเป้าเข้าหาชายแก่ตรงหน้าทันที ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามหลบหลีกอยู่ตลอดเวลา แต่ชายชราก็ไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้ได้ทันเลยแม้แต่น้อย ตุ้ม หมัดสุดท้ายนั่นส่งให้ร่างของติงห้าวอต้องถอยหลังไปไกลถึงสามจ้างงอเลยทีเดียว บทที่หกร้อยสี่สิบสองจักจั่นสุดประเสริฐแห่งอารามใหญ่เลยอหยิน ชายชราได้แต่ยืนนิ่งอยู่กลางอากาศ เขาเสียแขนไปแล้วข้างหนึ่งซึ่งสำหรับจักรพรรดิยุทธแล้วก็ถือเป็นการบาดเจ็บที่ไม่สาหัสด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นชายแก่กลับยังคงลอยอยู่กลางอากาศแบบนั้นด้วยใบหน้านิ่งสนิทและมองลงมาที่รอยหมัดขนาดใหญ่บนร่างกายด้วยสายตาที่แฝงแววความสิ้นหวัง เขาคำรามขึ้น เจ้า เจ้านี่มันชั่วร้ายนัก นี่เจ้าซ่อนพลังเอาไว้อย่างนั้นหรือ ติงห้าวอมองเหยียดแต่ไม่ได้ต่อปากต่อคำแต่อย่างใด เขาไม่ต้องการจะสนทนากับชายชราคนนี้อีกแล้ว เด็กหนุ่มทดสอบพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของฝ่ายตรงข้าม และแน่ใจแล้วว่าอีกฝ่ายไม่ได้ซุกซ่อนพลังไว้ เมื่อรู้ดังนั้นติงห้าวอก็ตัดสินใจใช้สุดยอดพลังในกระบี่สนิมอย่างไม่ลังเลในทันที แต่เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เทือกเขาพินิจกระบี่ต้องถูกทำลายและไม่ให้คนอื่นๆต้องโดนลูกหลงไปด้วยติงห้าวอจึงเลือกที่จะกดพลังร่างกายเอาไว้และปล่อยให้ชายแก่คิดไปว่าเขามีพลังในระดับเดียวกันกับตัวเอง จากนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตั้งตัว เด็กหนุ่มก็จะโจมตีอย่างเต็มกำลังและเอาชนะชายแก่ให้ได้ ตอนนี้พลังทั้งหมดในร่างกายของชายแก่ได้ถูกทำลายไปด้วยกำปั้นที่น่ากลัวของติงห้าวอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาไม่สามารถต้านทานเด็กหนุ่มได้อีกต่อไป และแน่นอนว่าการจะทำลายศิษย์คนอื่นๆหรือแม้กระทั่งทำลายทั้งสำนักพินิจกระบี่นั้นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ การที่เขาประมาทไปเพียงครั้งเดียวทำให้สถานการณ์ต้องพลิกผันไปอย่างรวดเร็ว ห้าห้า เอาละพวกเด็กรุ่นใหม่นี่มักจะฉายแววเหนือกว่าคนรุ่นข้าเสมอเลยนะ ข้าต้องยอมรับว่าตัวเองก็ประมาทเจ้าเหมือนกัน ชายแก่หัวเราะ แต่พ่อหนุ่มเจ้าเองก็อย่าประมาทนักความสามารถของเจ้าไม่มีทางทำลายสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ได้อย่างแน่นอน อย่าลืมละว่ารากฐานของสำนักใหญ่ๆนะอย่างลึกเพียงไรห้าห้า เสียงหัวเราะค่อยๆจางหายไป ตึง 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 ติงห้าวอส่งพลังออกไปในหมัดอย่างเต็มที่จนทำให้เลือดมากมายหลั่งไหลเป็นสายออกจากกร่างของชายชรา ยอดฝีมือขั้นจักรพรรดิถูกระเบิดร่างออกจนไม่เหลือชิ้นดีภายในพริบตาเท่านั้น เสียงโห่ร้องด้วยความดีใจดังก้องไปทั่วทั้งเทือกเขาพินิจกระบี่ ติงห้าวอค่อยๆกลับลงมายืนบนพื้นอีกครั้งก่อนที่ฝูงชนมากมายจะพากันกรูเข้ามาจากทุกทิศทางด้วยความตื่นเต้น มันจบลงแล้ว ซ่อมประตูสำนักและรีบรักษาคนเจ็บเสีย เมื่อเงยหน้าขึ้นมองฮันอย่างเจี้ยนที่ถูกตอกร่างไว้กับกำแพงหิน ติงห้าวอก็พูดขึ้นอีก เอาเขาไปขังไว้ที่คุกสีเลือดแล้วรอให้หลี่หลานเป็นคนจัดการด้วยตัวเองตอนกลับมา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ติงห้าวอก็พลันรู้สึกเศร้าขึ้นมา เขาเงยหน้าขึ้นมองย่านที่อยู่สูงขึ้นไปของเทือกเขาพินิจกระบี่ก่อนจะพูดขึ้น ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ข้าจะต้องไปพบกับถังฝูเล่ยอสักหน่อยแล้ว ที่สำนักไร้ศีลธรรม การที่เป็นเพียงสำนักทางพุทธศาสนาเพียงสำนักเดียวในบรรดาสำนักใหญ่ทั้งเก้าของหัวเมืองเหมัน ทำให้สำนักไร้ศีลธรรมอยู่เหนือเรื่องทางโลกทั้งมวล ถึงแม้ว่าในสำนักจะไม่ได้มีจำนวนศิษย์มากนัก แต่พลังของพวกเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่จะประมาทได้ง่ายๆเลยและด้วยการสนับสนุนจากอารามใหญ่เลยอหยินที่เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พุทธศาสนาแล้ว ก็ยิ่งไม่มีใครเลยที่จะกล้าดูถูกพวกเขาได้ และด้วยที่ทางสำนักเป็นหนึ่งในพันธมิตรของสำนักพินิจกระบี่ สำนักไร้ศีลธรรมจึงเคยส่งคนกลุ่มหนึ่งมาเพื่อช่วยพวกเขาเมื่อสำนักพินิจกระบี่ถูกโจมตีอีกด้วย แต่โชคร้ายที่ระหว่างทางนั้นศิษย์สำนักไร้ศีลธรรมกลับถูกกองกำลังลึกลับขัดขวางเอาไว้เสียก่อน และเมื่อผ่านจุดนั้นมาได้การต่อสู้ก็ได้จบลงและสำนักพินิจกระบี่ก็ถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นการอยู่ที่เทือกเขาพินิจกระบี่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดอีก เหล่ายอดฝีมือจึงพากันกลับสำนัก สำนักไร้ศีลธรรมตั้งอยู่ที่บนยอดภูเขาน้ำแข็งของหัวเมืองเหมันและแยกตัวออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง บริเวณโดยรอบภูเขาน้ำแข็งนั้นห้อมล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลและมีฤดูกาลเพียงสองฤดูเท่านั้นก็คือหน้าร้อนกับหน้าหนาว โดยมีชาวไร่จำนวนหลายล้านคนอาศัยอยู่ทั่วบริเวณภายใต้การคุ้มกันของสำนักไร้ศีลธรรม จุดจุดจุด ที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นดินแดนสวรรค์เลยทีเดียว เมื่อมองภูเขาน้ำแข็งจากทุ่งหญ้าที่ด้านล่างก็จะเห็นยอดของมันตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางมวลเมฆ และอารามทั้งหลายของสำนักไร้ศีลธรรมก็ถูกสร้างไว้บนยอดน้ำแข็งเหล่านั้นนั่นเอง ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ชาวไร่ทั้งหลายสังเกตเห็นพุทธรังสีส่องสว่างขึ้นที่ยอดของภูเขาน้ำแข็งและแสงสีทองก็ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า เสียงของบทสวดสันสกฤตดังกังวานไปทั่วบริเวณ ทำให้บรรยากาศดูราวกับว่าพระพุทธองค์ได้จุติลงมาอีกครั้งและเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมากมาย ไม่ว่าแสงนั้นจะส่องผ่านที่บริเวณไหน ต้นไม้ใบหญ้าก็จะเขียวชอุ่มขึ้นมาและเหล่าปศุสัตว์ก็ดูจะมีสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โรคร้ายหรือบาดแผลที่เกิดกับชาวไร่ทั้งหลายก็พลันหายไปด้วยเช่นกัน แสงประหลาดนั่นปรากฏขึ้นทุกวันในตอนเช้า เหล่าชาวไร่ที่เป็นพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสต่างก็คุกเข่าลงเพื่อกราบไหว้ และความเชื่อของพวกเขาก็ยังหนักแน่นขึ้นไปด้วย ภูเขาไร้ศีลธรรมนับเป็นยอดเขาที่ใหญ่ที่สุดในสำนักไร้ศีลธรรม ผู้นำทั้งหลายของสำนักไร้ศีลธรรมต่างปรากฏตัวที่หน้าหอมหาวีระอย่างพร้อมเพรียง เทียนมากมายถูกนำมาจุดจนสว่างไสว และไม้จันทน์ก็ถูกนำมาเผาเพื่อให้ส่งกลิ่นที่หอมหวน กลิ่นสดชื่นของไม้ที่ถูกเผากระจายไปทั่วในอากาศ นักพรตจอมอมตะไร้สำนึกมองไปที่ทั้งสองคน หนึ่งในนั้นเป็นนักบวชรูปหล่อในชุดยาว ผิวของเด็กหนุ่มมีสีขาวเนียนราวกับหยกและส่องประกายสีเงินจางๆตลอดเวลาเครื่องหมายรูปวงแหวนหกอันถูกประทับไว้บนศีรษะที่ไร้เส้นผมของเขาและส่องประกายสีทองดูเหมือนมงกุฎ นอกจากนี้ทั้งร่างของนักบวชหนุ่มยังแผ่รังสีที่นุ่มนวลและทรงพลังออกมาอีกด้วย เขาเป็นเด็กหนุ่มที่รูปหล่อไม่เบาเลยทีเดียว ต่อให้บนศีรษะไม่มีเส้นผมอยู่เลย แต่ก็ไม่ยากนักที่จะเห็นถึงความสง่างามและฉลาดเฉลียวของนักบวชคนนี้ได้ อีกทั้งท่าทางของเขาดูไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป หากนักบวชรูปงามคนนี้กลับไปเป็นฆราวาสอีกครั้ง เขาจะต้องเป็นชายหนุ่มรูปหล่อที่ทำให้เหล่าหญิงสาวต้องพากันตกหลุมรักอย่างแน่นอน การที่นักบวชคนนี้ปรากฏกายในสำนักไร้ศีลธรรมที่มีเฉพาะนักพรตหญิงนั้นเป็นสิ่งที่ประหลาดอยู่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นเหล่าสมาชิกระดับสูงของสำนักไร้ศีลธรรมรวมถึงจอมอมตะไร้สำนักก็ยังมองดูเด็กหนุ่มด้วยความชื่นชม นักบวชหนุ่มวางมือข้างหนึ่งลงบนคนที่อยู่ข้างหน้าเขา คำสันสกฤตสีทองพลันลอยขึ้นรอบแขนนั้นทันทีราวกับว่าเขากำลังรักษาโรคร้ายให้หายเป็นปลิดทิ้งอย่างไรอย่างนั้น บทที่ หกร้อยสี่สิบสาม ถังฝูเล่ยอ หนึ่ง เมื่อบทสนทนาจบลงทุกอย่างก็ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้ว ไปกันเถอะ จักจั่นสุดประเสริฐดูเหมือนจะใจร้อนเล็กน้อยพุทธรังสีสว่างวาบขึ้นห่อหุ้มทุกคนไว้และพาทุกร่างหายไปกลายเป็นลำแสงก่อนจะพุ่งไกลออกไปด้วยความไวแสง ระหว่างทางไปที่โถงหลักของสำนักนั้นเขาไม่เจอกับการซุ่มโจมตีจากกองกำลังใดๆเลย ไม่ใช่ทุกคนที่จะยังคงมีสภาพจิตใจที่มั่นคงได้ในวันที่ถังฝูเล่ยอหักหลังสำนัก อย่างไรแล้วสำนักใหญ่อย่างสำนักพินิจกระบี่ก็มีศิษย์จำนวนมากมายเหลือเกิน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีศิษย์ขี้ขลาดอยู่บ้างในสำนัก ศิษย์จำนวนเกือบร้อยคนเลือกที่จะภักดีกับถังฝูเล่ยอและผันตัวเองไปเป็นลิ่วล้อของเขาตั้งแต่วันนั้น คนเหล่านั้นทำหน้าที่ในการดูแลธุระภายในให้กับถังฝูเล่ยอและช่วยในการควบคุมสำนักด้วย ทว่าในตอนนี้ไม่มีพวกทรยศคนใดโผล่หน้ามาให้เห็นเลยแม้สักคนเดียว สำนักพินิจกระบี่เพิ่งได้รับการฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งแต่ก็ยังไม่รุ่งเรืองได้อย่างเดิม และมีหลายสิ่งทีเดียวที่ทุกคนต้องรีบดำเนินการในทันที ศิษย์สำนักพินิจกระบี่ทุกคนมีนัดหมายกันที่โถงหลักในวันนี้เพื่อมาดูให้เห็นกับตาว่าถังฝูเล่ยอ คนทรยศแห่งประวัติศาสตร์ของสำนักพินิจกระบี่ต้องถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆบางคนยังได้วางแผนที่จะทรมานเขาด้วยวิธีการที่โหดร้ายที่สุดและทำให้ถังฝูเล่ยอต้องทรมานอย่างเจ็บปวดก่อนตายจากไป ในบรรดาศิษย์ทุกคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ในตอนนี้นั้นไม่มีใครเลยที่ไม่เกลียดคนทรยศผู้นี้ ความเกลียดชังที่พวกเขามีต่อถังฝูเล่ยอนั้นมากกว่าที่มีต่อฮานหยางเจี้ยนและศิษย์สำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ไปมากทีเดียว ทุกคนต่างเชื่อเช่นเดียวกันว่าถังฝูเล่ยอจะต้องตายด้วยฝีมือของติงห้าวอ ทว่าติงห้าวอกลับเข้ามาหยุดทุกคนไว้ไม่ให้พากันไปที่โถงหลักในวันนั้น นอกจากนี้เขายังส่งหวังเจยอเฟิงกับกวนเฟยตู้ไปเพื่อจัดการเรื่องการฟื้นฟูและจัดการงานอีกด้วย เด็กหนุ่มเลือกที่จะไปที่โถงหลักของสำนักเพียงคนเดียว เขาต้องการที่จะเผชิญหน้ากับถังฝูเล่ยอด้วยตัวเองคนเดียวเท่านั้น เส้นทางที่มีธงสีน้ำเงินปักเรียงรายไว้นั้นว่างเปล่า พุ่มไม้สีเขียวอ่อนแผ่ออกมาจากต้นไม้ริมทางลงมาบนถนน กลิ่นคาวเลือดจางๆยังคงคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่ทุ่งขยะหลังเทือกเขาและย่านที่อยู่ถัดลงไปด้านล่างอีกสามขั้นแล้ว ที่นี่ก็ถือว่าแทบไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลย สภาพเดิมของสำนักพินิจกระบี่ยังคงมีให้เห็นอยู่อย่างสมบูรณ์ ครั้งนี้ติงห้าวอไม่ได้หลงทางอีกแล้ว เขาก้าวไปทีละก้าวบนเส้นทางแสนประหลาดที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี หลังจากเดินมาได้ราวครึ่งก้านธูปก็สามารถมองเห็นได้ว่าโถงหลักตั้งอยู่ไม่ไกลนัก อาคารที่งดงามนี้เป็นทั้งสัญลักษณ์และหัวใจสำคัญของสำนักพินิจกระบี่ การยึดครองอาคารแห่งนี้เป็นของตัวเองนั้นหมายรวมถึงการควบคุมทั้งสำนักไปด้วย ติงห้าวอสัมผัสได้ถึงจารึกประตูมิติเมื่อไปถึงยังจัตุรัสที่หน้าโถง เศษซากของจารึกรูปแบบต่างๆยังคงปรากฏให้เห็นอยู่บนพื้นแสดงให้เห็นว่าเมื่อหนึ่งก้านธูปก่อนหน้านี้ มีคนจำนวนหนึ่งได้พาตัวเองผ่านประตูมิติไปยังที่ไหนสักแห่งด้วยจารึกเหล่านั้นนั่นเอง เด็กหนุ่มเพียงเหลือบมองร่องรอยของจารึกและไม่ได้ใส่ใจพวกมันแต่อย่างใด เพราะสัญชาตญาณได้บอกเขาแล้วว่าสิ่งที่กำลังตามหายังคงอยู่ในโถงแห่งนี้ ติงห้าวอเดินขึ้นบันไดไปทีละขั้น ในใจของเขามีความรู้สึกบางอย่างที่เด็กหนุ่มเองก็บอกไม่ได้ว่าคืออะไรกันแน่ เขามาที่นี่นับครั้งไม่ถ้วนแล้วหลังจากที่ได้รับตำแหน่งผู้นำยอดเขากระบี่อำพราง แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเพียงสองครั้งเท่านั้นที่การมาที่นี่จะเป็นความทรงจำที่สดใหม่ในใจเสมอ ซึ่งก็คือครั้งแรกและครั้งนี้นั่นเอง ครั้งแรกที่ได้มาที่โถงแห่งนี้ติงห้าวอยังเป็นเพียงศิษย์ฝึกหัดของสำนักที่มีเพียงความรู้สึกตื่นเต้นดีใจเท่านั้น แต่ในวันนี้ที่เขาต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง เด็กหนุ่มกลับรู้สึกถึงแรงกระตุ้นบางอย่างที่บอกให้ตัวเองถอยหลังกลับไป ออกจากที่นี่เสียแล้วอย่ากลับมาอีก ที่นี่ไม่มีคนคุ้มกันแต่อย่างใด เด็กหนุ่มออกแรงผลักทำให้ประตูหินของโถงเปิดออกในทันที ข้างในนี้มืดกว่าที่ด้านนอกเล็กน้อย เสารูปมังกรขนาดมหึมาตั้งเรียงรายโดยทิ้งระยะห่างราวสามจังงอเศษระหว่างแต่ละต้นทำให้โถงนี้ยิ่งดูลึกขึ้นไปอีก ที่ด้านในนั้นก็ไม่มีผู้คุ้มกันเช่นเดียวกัน มวลอากาศที่ในโถงจึงช่างเยือกเย็นและเงียบเหงาเหลือเกิน ติงห้าวอเดินตรงเข้าไปทีละก้าวอย่างระมัดระวังจนกระทั่งไปถึงยังบัลลังก์หินขนาดใหญ่ของเจ้าสำนักในที่สุด เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมอง ชายร่างกำยำทั้งทางดุร้ายอย่างราชสีห์ยืนอยู่อย่างเงียบๆเขาสวมชุดเกราะทำจากหนังสัตว์และติดกระบี่เล่มยาวไว้ในมือผ้าคลุมที่ด้านหลังของอีกฝ่ายพองออกไปราวกับว่าถูกลมพัดในขณะที่ลำแสงหนึ่งพุ่งออกจากดวงตาคู่นั้นคนผู้นี้ยืนอยู่ที่หน้าบัลลังก์หินราวกับเงาปีศาจและมองลงมาที่ติงห้าวอตั้งแต่หัวจรดเท้า ถังฝูเล่ยอ เขาคือถังฝูเล่ยอนั่นเอง คนทรยศแห่งประวัติศาสตร์ของสำนักพินิจกระบี่กำลังมองดูติงห้าวอด้วยสายตาเหยียดหยาม ใบหน้านั้นแสดงความไม่เป็นมิตรและความไม่พอใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด เจ้ากล้าดียังไง ทำไมยังไม่คุกเข่าลงต่อหน้าเจ้าสำนักอีก เสียงถังฝูเล่ยอเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งจากโลกใต้น้ำ ติงห้าวอเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่ไร้ความรู้สึกใดๆไม่มีแม้แต่ความเกลียดชังหรือโทสะให้เห็นในแววตาคู่นั้นด้วยซ้ำ เด็กหนุ่มถามขึ้นอย่างนิ่มนวล ศิษย์พี่ถังท่านพอจะอธิบายให้ข้าฟังหน่อยได้หรือไม่ อธิบาย ห้าห้าข้ายังต้องอธิบายอะไรให้เจ้าฟังอีกหรือ ข้าหักหลังหลี่เจี้ยนอี้ข้าสังหารชี่ชิงชานและตำแหน่งเจ้าสำนักก็ควรจะเป็นของข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ติงห้าวอ เจ้าคิดจะกบฏหรือไง ถังฝูเล่ยอมองเหยียด ติงห้าวอถามขึ้นอย่างใจเย็น ท่านพูดแบบนี้ก็เพราะต้องการจะให้ข้ากำจัดท่าน เพื่อปลดปล่อยท่านจากความผิดใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเป็นเจ้าสำนักพินิจกระบี่แล้ว เจ้ากล้าสังหารข้าหรือไงกัน ถังฝูเล่ยอแบมือออกกระบี่หยกเล่มเล็กปรากฏขึ้นบนมือนั้นก่อนจะหมุนไปมาและส่องแสงจางๆออกมาชายร่างกำยำตะโกนขึ้น ตราเจ้าสำนักอยู่นี่แล้วใครก็ตามที่มีมันในครอบครองก็จะสามารถควบคุมทั้งสำนักได้ ติงห้าวอ ในฐานะที่เจ้าเองก็เป็นศิษย์คนหนึ่ง กล้าดียังไงกันถึงทำหยาบคายกับข้า และยังเรียกข้าว่าศิษย์พี่อีก ท่านรีบแสดงตราเจ้าสำนักให้ข้าดูก็เพราะอยากให้ข้ารู้ว่ามันมีอยู่จริง และเพื่อให้ข้าแย่งมันมาสินะใช่ไหม ติงห้าวอพูดขึ้นอย่างเยือกเย็น ศิษย์พี่ถังท่านก็รู้ว่าคนอย่างข้าคงไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างคุกเข่าลงหรือโค้งคำนับเพียงเพราะท่านมีตราเจ้าสำนัก แต่ท่านก็ยังเอามันออกมาแสดงให้ข้าดู คิดว่าข้าไม่รู้อะไรเลยงั้นเหรอ เจ้า สีหน้าของถังฝูเล่ยอเปลี่ยนไปเขาพูดขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด เจ้างั่งข้าสังหารที่ชิงชานกับหลี่เจี้ยนอี้มาแล้ว คิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปงั้นเหรอ ถ้ายอมคุกเข่าทำความเคารพข้าตอนนี้ข้าจะยอมไว้ชีวิตเจ้า ติงห้าวอก้มหน้าลงครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับไป ได้อยู่แล้ว สิ้นคำนั้นเด็กหนุ่มก็พลันคุกเข่าลงและหันหน้าเข้าหาถังฝูเล่ยอ